มื้อนี้มาทำบุญบ้านตะเคียนทองหรือว่าบ้านคำแคนเด้อจ้า ไข่มุกไข่มุก
เอาต้นต้นมาถวาย เอาต้นมาประเคน เอาต้นมาประเคน
เอ็น
ต่อแถวกันเข้ามาเอา ต่อแถวไปทางหน้าคน เออ อะไรประเคนอาจารย์ใหญ่ พูดพนังเอิดเปิดอยู่คน นั่ง จะถึงอยู่ เอาประเคนแล้วก็จังเอาลงไปประเคนแล้วเอาลงไป จังค่อยนับ ไว้ประเคนแล้วก็ให้ลงเอาบางตลอด ลงได้มาพระคนจะหนีไป นักเราเอาบาง เออ เอาจังนับก็ได้ดอกจังนับก็ได้เฮ็ดยังให้มันแล้วก่อน
มื้อนี้มาเอาบุญน้ำเพิ่น
จะสิบุญบ่วุ่นวาย
มื้อนี้มาเอาบุญน้ำเพิ่นพี่น้อง
เออ ห่อบังสกุลนี่พากันพร้อมไป ถามก่อนห่อบังสกุลพากันพร้อมไป ห่อบังสกุลพากันพร้อมไป ขันพร้อมเอามากองจะได้หมองนี้สิพาสวดทีเดียวเลย สวดมาติกาบังสกุลแล้ว จังสิกินข้าวจะไปถากันอยู่หม่องสงน้ำเอาจังสันดีกว่าเดี๋ยวแตกกันแล้ว ตัวติดตุ่มกันอีก เอาเอามาตั้งไว้นี่ห่อบังสกุล เอาสิเนาะอาจารย์เนาะ เดี๋ยว ถวยสร้างที่เพิ่งเอาของมาเสียบังสกุลกันมาเนี่ย